Line Chat Application เปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2554 และกลายเป็น chat application ที่คนใช้งานมากที่สุดในญี่ปุ่น โดยปัจจุบันมีผู้ใช้งาน 58 ล้านคนในญี่ปุ่น และ 181 ล้านคนทั่วโลก ประเทศไทยถือเป็นตลาดสำคัญของ line โดยมียอดผู้ใช้งานมากถึง 33 ล้านคน ซึ่งถือว่ามากเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากญี่ปุ่น ด้วยความสำเร็จอย่างมากในตลาดเมืองไทย เมื่อปีที่แล้ว line ได้มาเปิดสำนักงานในไทย เพื่อรองรับการเติบโตที่มากขึ้นของผู้ใช้ชาวไทย line มองศักยภาพ chat แอปในเมืองไทยว่ายังไงคะ
ประเทศไทยนะคะถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างเติบโต เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ LINE ถือว่าเป็นตลาดไทยเนี่ยเป็นอันดับ 2 รองมาจากประเทศญี่ปุ่น มีผู้ใช้ตอนนี้ค่ะที่ LINE ก็ประมาณ 33 ล้านคนแล้วในประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นแอป chat ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยดีทีเดียว
สำหรับพฤติกรรมของผู้ใช้คนไทยนะคะ มีอะไรที่พิเศษไม่เหมือนกับประเทศอื่นไหมคะ
ค่ะ จริงๆ คนไทยเป็นคนที่ตอบรับกระแสค่อนข้างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆ การให้บริการใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเกม คือเราเปิดตัวมาเนี่ย คือจากตอนแรกที่เป็น chat application ที่เป็น LINE การสื่อสาร เราได้รับความนิยมค่อนข้างมากในประเทศไทย เพราะว่าเราเป็นถือว่าเป็น first mover เลยก็ว่าได้ คือมีการใช้สติกเกอร์ แล้วก็ถือว่าคนใช้ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มี แล้วก็นอกจากนี้เรามี character ที่โดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูนหรือว่าจะเป็นโคนี่บราวน์ที่ได้รับความชื่นชอบนะคะ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยมี character เป็นของตัวเอง พอหลังจากเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนรู้จักใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็เกิดว่า เอ๊ะ เราควรจะหาอะไรที่ทำให้เขาสนุกมากยิ่งขึ้น ก็มีในเรื่องของเกมขึ้นมาให้คนสนุกมากยิ่งขึ้นในเรื่องของปีที่แล้ว เราก็ปล่อยในเรื่องของเพลงคุกกี้รันหรือว่าเกมลายเศรษฐีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะหาฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มาตอบสนองคนไทย ก็เราก็ถือว่าคนไทยเนี่ย เปิดรับอะไรค่อนข้างเร็ว จากที่ตอนแรกอาจจะยังไม่ฮิตในเรื่องของเกม mobile พอเรามีเกม mobile เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจับเทรนด์ค่อนข้างดี
โมเดลธุรกิจของ LINE นี่เป็นยังไงคะ
โมเดลของธุรกิจของ LINE เนี่ยเราแบ่งเป็นทั้ง B2B แล้วก็ B2C นะคะคือธุรกิจกับธุรกิจ แล้วก็ธุรกิจกับทาง consumer นะคะในเรื่องของเชิงธุรกิจเนี่ยเรามีในเรื่องของ Official Account ที่ถือว่า LINE เนี่ยเป็นคล้ายๆกับเครื่องมือทางการตลาดอันใหม่เลยก็ว่าได้ คือตอนนี้สมัยใหม่ทุกคนเนี่ยเริ่มหันมามองในเรื่องของการทำออนไลน์มากยิ่งขึ้น การทำในรูปแบบดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนะคะ LINE เนี่ยก็มีในเรื่องของ Official Account นะคะที่ทำให้คนสื่อสาร จากบริษัท ถึงลูกค้าได้ตรง แล้วก็มีในเรื่องของสติกเกอร์ที่สามารถสร้าง brand awareness ได้ ก็อันนี้คือจะเป็นการโปรโมทในเรื่องของกลุ่มธุรกิจ แล้วก็ ล่าสุดเราก็เปิดในเรื่องสำหรับSME ขึ้นมาเรียกว่า Line Ad นะคะก็คือคล้ายๆกับ Official เขาเนี่ยค่ะแต่ว่าทำให้ธุรกิจเล็กๆ ย่อมเยาหรือว่าคนที่ไม่ได้ถึงกับว่ามีลูกค้าทั้งประเทศเนี่ยสามารถติดต่อลูกค้าได้เจาะกลุ่มมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของ consumer ที่เป็น business to consumer เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกม เราก็จะมีเกมที่เราเปิดให้ใช้ฟรีอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของเกม item ก็คือสามารถเลือกซื้อหรือว่าสนุกมากยิ่งขึ้นก็เป็นเกม in app purchase นะคะแล้วก็มีในเรื่องของสติกเกอร์ที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Disney หรือว่า character ต่างๆ หรือว่าเป็น Sanrio ก็คือทุกคนสามารถสนุกกับการสื่อสารโดยผ่านสติกเกอร์ได้ แล้วก็สำหรับคนที่เคยถามว่า เอ๊ะ เราอยากจะมีสติกเกอร์เป็นของตัวเองทำยังไง เราก็มีช่องทางในเรื่องของ Creator Market ก็คือให้นักออกแบบไม่ว่าหน้าใหม่หน้าเก่ามือสมัครเล่นสามารถส่งผลงาน แล้วก็มาขายบนแพลตฟอร์มของเราได้ ก็จะเป็น Line Creator Market นะคะก็จะเป็นลักษณะคอนเทนต์ต่างๆ ที่มีทั้งฟรีด้วย แล้วก็มีทั้งเสียตังค์ด้วย
รายได้หลักๆเลยของ Line มาจากไหนคะ
คืออย่างปีที่แล้วอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากทางเกมนะคะแล้วก็ สักประมาณ 50-60% นะคะแล้วก็เรื่องของอื่นๆก็คือแบ่งเป็นครึ่งๆค่ะธุรกิจส่วนธุรกิจก็ประมาณสัก 25% 20-25% แล้วนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องอื่นๆพวกสติกเกอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มี chat แอปอื่นๆนะคะเข้ามาในตลาดเมืองไทยเยอะแยะเลยแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะพยายามหาจุดเด่นของตัวเองเพื่อที่จะมาขายนะคะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
Line ในฐานะเจ้าแรกๆเลยที่มาในเมืองไทยจะรับมือกับการแข่งขันตรงนี้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ คิดว่ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ Line ก็คือ Line ไม่หยุดแค่เป็น chat application นะคะ คือเรามีการหาคอนเทนต์เพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นแค่ chat ที่ให้คนสื่อสารส่งสติกเกอร์ เป็นทั้ง Marketing Tools ให้กับทางบริษัท เป็นทางแพลตฟอร์มที่สามารถ Connect ให้คุณได้มีเวลาสนุกสนานกับการเล่นเกมผ่อนคลายอยู่บ้าน แล้วก็หรือว่าจะเป็นการ entertainment ที่เราก็เปิด Line TV นะคะเป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่สามารถให้ผู้ใช้ Line เนี่ยสามารถดูทีวีหรือว่าดูคอนเทนต์ทั้ง Exclusive ทั้ง rerun ได้ผ่าน Line TV Application ถ้าเกิดว่าสังเกตเขาดีๆเนี่ยคือเขาไม่ใช่เป็นแค่ chat แต่ว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันของคนไทยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว